สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ก็ขอให้ทำอะไรก็ขอให้มีแต่สุขสุขสุขมีแต่ความสุขเหมือนกับชื่อวันนะคะ แต่แน่นอนนะคะ คนเราจะสุขไปซะทุกอย่างมันไม่ได้นะคะ ความทุกข์มันก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะคะ มันก็ต้องมีทั้งสุขทั้งทุกข์คละกันใช่ไหมคะ เหมือนอย่างวันนี้นะคะแม่ค้าก็เอาเสื้อสีดำมานำเสนอนะคะ ซึ่งเวลาที่ใครเห็นเสื้อสีดำเนี่ยก็นึกถึงได้เลยว่ามันเป็นเรื่องของความทุกข์ใช่ไหมคะ เป็นการสูญเสียอะไรแบบนี้เวลาที่เราจะใส่เสื้อสีดำไปงานสีดำนั่นเองนะคะ เสื้อสีดำเนี่ยแม่ค้าถูกลูกค้าถามมาหลายต่อหลายท่านนะคะ คราวที่แล้วเราลงของยี่ห้ออิงกับออยไปใช่ไหมคะเป็นแขนสั้นลูกค้าก็ชอบนะ แต่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะอยากจะได้3ส่วนบ้าง หรือว่าอยากจะได้แบบลูกไม้เต็มตัวบ้างมีไหมอยากจะได้ของแบรนด์พิงค์บ้างอะไรแบบเนี้ยโอเคเลยวันนี้มีมาให้แล้วนะคะแม่ค้าได้ยี่ห้อนี้มานะคะ ก็คือพิงค์นั่นเองนะคะ เสื้อยี่ห้อพิงค์แล้วก็เป็นแบบตอบโจทย์กับหลายๆคนเลยนะคะ1ก็คือเป็นเสื้อแบรนด์พิงค์นะคะ2ก็คือมีกระดุมข้างหน้านะคะ แล้วก็3ก็คือมีเป็นแขน3ส่วนและที่สำคัญคือเป็นลูกไม้เต็มตัวนะคะ เป็นลูกไม้เต็มตัวเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของเสื้อสีดำรุ่นนี้กันดีกว่านะคะ เสื้อสีดำของแบรนด์พิงค์เนี่ย ผ้าลูกไม้รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่ามันเป็นผ้าที่มีความนิ่มมากๆเลยนะคะ ปกติบางทีผ้าลูกไม้เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะมีความแข็งอยู่บ้างนะคะ ยิ่งผ้าเนื้อดีๆเนี่ยก็จะมีความแข็งอยู่ แต่รุ่นนี้บอกเลยว่านิ่มๆ <laughs> นิ่มนะคะ แล้วก็รอบคอเนี่ยก็จะมีดอกไม้รอบคอแบบนี้นะคะ ลายลูกไม้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็จะมีกระดุมด้านหน้านะคะ บริเวณชายเอยอะไรเอยก็สวยนะคะ แขนก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้ หรือว่าอย่างของแม่ค้าก็จะเป็นชายแบบนี้ แล้วแต่ตัวนะคะ ตัวนี้แม่ค้าจะ ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเอาแขนแบบนี้หรือแขนแบบนี้ คือแล้วแต่ปลายผ้านั่นเองนะคะ นี่แบบนี้ก็สวยแบบนี้ก็สวยสวยทั้งสองแบบเลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นลูกไม้เต็มตัวเหมือนกันนะคะ นี่ลองดูสิ แล้วที่สำคัญนะคะ รอบนี้นะคะ เป็นทรง A ค่ะแม่ค้าเห็นว่ามันเป็นทรง A ก็น่ารักดี เป็นทรง A ก็น่ารัก เพราะว่าผ้าเนี่ยมันมีความนิ่ม เวลาที่เราใส่มันก็จะไม่พองมากใช่ไหมคะเนี่ยเหมือนที่แม่ค้าใส่ใส่สบายๆอ่ะแล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดเสื้อทรง A บางคนก็กังวลว่าเราใส่เสื้อทรง A แล้วมันจะแบบ ดูตุตะตูมตุยใต้อุยอ้ายไปหรือเปล่านะ แต่จริงๆแม่ค้าดูแล้ว ด้วยผ้าที่มันมีความนิ่มอะค่ะเวลาใส่มันก็ดูไม่ดูพองดูบานจนเกินไปเนี่ยก็ออกมาสวยงามนะคะ อย่างหุ่นใส่โอเคหุ่นผอมดูดีใช่ไหมคะหรือว่าแม่ค้าเองอะหุ่นกลมๆแบบนี้ก็ใส่มาเราก็โอเคนะคะน่ารักดีทรงมันน่ารักดีนะคะ เป็นทรง A เวลาที่คุณใส่แบบ กับผ้าถุงที่มันเป็นทรงตรงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใส่กับกางเกงก็ได้ก็สวยนะคะไม่ต้องใส่ข้างล่างให้มันบาน เพราะว่าข้างบนมันบานแล้วข้างล่างก็ต้องเป็นทรงตรงแบบนี้มันก็ออกมาสวยงามได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็เลยบอกเลยว่าเสื้อรุ่นนี้เป็นทรง A นะคะ เป็นทรง A ของแบรนด์พิงค์นะคะ แล้วมาดูว่าลืมบอกข้างในนะคะ เรามีผ้ากาวซับมี เขาเรียกว่ามีซับในให้นะคะ ไม่ต้องกังวล แต่ตรงแขนนี่จะไม่มีซับในนะคะ ก็เป็นซับในแค่ช่วงนี้ลงมานะคะ ช่วงนี้ลงมา ทีนี้เรามาดูไซส์นะคะ ไซส์ก็จะมีเบอร์ 38 40 42 44 แล้วก็ 46 นะคะ คุณแบบไม่ว่าคุณจะเคยใส่ไซส์ไหนก็ใส่ไซส์นั้นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นทรงที่แบบใส่สบายๆนั่นเองนะคะ ทีนี้ไซส์เรียบร้อยแล้วนี่มาถึงเรื่องราคานะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าแบรนด์พิงค์ทุกตัวราคาก็ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะคะ แต่รุ่นนี้ราคาเบาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,390 เรารวมเก็บปลายทางแล้วนะคะ ถ้าใครโอนก็อยู่ที่ 1,340 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ 1 วัน 2 วันถึงนะคะ ถ้าคุณสนใจทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ช่องทางนี้นะคะ โทรมาก็ได้ ไลน์ก็ได้ เพจก็ได้นะคะ โอเคไหมคะ ขอลาไปแล้ววันนี้นะคะ เริ่มจะไม่ค่อยสุขแล้วค่ะ มีเสียงรบกวนเสียง มีเสียงเด็กอยู่ข้างๆรบกวนดังเจี๊ยวจ้าวไปหมดแล้วนะคะ <laughs> โอเค วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข เหมือนกับวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ สุขสมชื่อเลย โอเค บ๊ายบาย